สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปุ๋ยกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของค่านิยมนะคะ จะมีค่านิยมบางอย่างเนี่ย ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคนะ แต่บางคนก็ยังมีนิสัยยึดติดกับค่านิยมเหล่านี้ เดี๋ยววันนี้ปุ๋ยจะลองมาพูดกันนะคะ มีสี่หัวข้อนะ ข้อแรกความรักสนุกนะคะ ความรักสนุกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันเป็นค่านิยมที่ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความสนุกคือหมายถึงว่าเราสนุกณตอนนี้ แต่ในอนาคตจะมีผลข้างเคียงตามมาเราก็ไม่รู้อย่างเช่น การมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกัน ณ ณ จุดที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะได้ความรู้สึกสนุกมีความสุขไปแล้ว และไม่ได้ป้องกันนะคะ แต่หลังจากนั้นล่ะ เราต้องมานั่งกังวลว่าจะเป็นเอดส์ไหม เป็นซิฟิลิสไหม หรือในคนที่มีครอบครัวแล้ว ไปเจอผู้หญิงผู้ชายถูกใจ ก็มีอะไรกันนะคะ ก็คือการนอกใจ ลองคิดผลที่ตามมาว่าครอบครัวอาจจะแตกแยก ถูกฟ้องหย่า ถูกแบ่งแยกมรดก ลูกก็ต้องแบบไปทางพ่อบ้างไปทางแม่บ้างนะคะ เกิดการแย่งลูกกันนะคะ ต่อมา เขาบอกว่าความสนุกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายที่สุด แต่เราก็สูญเสียมันไปได้ง่ายที่สุดเช่นกัน คนที่ทุ่มเทพลังงานไปกับความสนุกแบบผิวเผิน มักจะลงเอยด้วยความรู้สึกกังวลมากขึ้น อารมณ์ไม่มั่นคงมากขึ้น และซึมเศร้ามากขึ้นกว่าเดิม ความสนุกไม่ใช่เหตุของความสุข แต่เป็นผลที่เกิดจากความสุข ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยจะเกิดความสุขขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็จะมีความสนุกตามมา ซึ่งในหนังสือเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าคุณเลือกค่านิยมและตัวชี้วัดที่ดีได้เนี่ย คุณก็จะมีความสุขเองโดยธรรมชาติ เช่นค่านิยมของเราเนี่ย เดี๋ยวค่านิยมจะมีการพูดอีกนะคะนะว่าค่านิยมแบบไหนถึงดี เออ ค่านิยมของเราต้องเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีนะคะ พอเราเห็นลูกเติบโตขึ้นมา อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเขาเริ่มพูดได้ เริ่มจับตัวอักษร เริ่มต่อบล็อกได้ อะไรเงี้ย เราก็จะมีความสุข อันนี้เป็นค่านิยมที่ดีนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ดี ยอมรับได้ ทำให้ครอบครัวของคุณกับคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครเนี่ย อันนี้ก็คือค่านิยมที่ดีนะคะ